อันนี้เราก็ เดินขึ้นไปข้างบน
โอ้ยโอ้ยเขาว่าพี่เด็กก็บอกโอ้ยโอ้ย
เฮ้ยกางร่มให้หน่อย อันนี้เราเดินขึ้นสู่ยอด
ไปไหนเนี่ย โอ้ยโอ้ยอะ บอกโอ้ยโอ้ยอะลูกอะ
โอ้โหคืออะไร
อุ้มเลย
ให้หอบแดกมากเลย
เออ
อยู่
ถึงแล้ว
อยู่กรุงเทพกินเหล้าก็ดีอยู่แล้วเนี่ย
นี่ไง เนี่ยมึงไปโยนเหรียญ
เฮ้ย
ลมจะจับ
เหนื่อยมาก อันนี้เขาทำอะไรอ่ะ อ๋อโยนเหรียญ หืม